มาหาเฮงสิมาอยู่
มาอยู่กำลังมา
ขึ้นมาแล้ว อากาศสวัสดี
คือสิเป็นฮอดแยกพิบูลรักษ์นี่ละเดี๋ยวนี้
สวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube
โอ้ยวางหันนั่นให้หา
เจ้เอี้ยง Channel
เก้าหา
และกะประสบโชคเนาะ นำพาแฟนคลับแฟนช่อง
งวด สูง82
ตามตัวเลขแนวทางพ่อศูนย์
ไปออก22วน
สัปเหร่อ ยังก่อน
ออก22ที่กลาง
จังบอดิ
จังบ่
ไอ้ยัง
เลขบนออก252วน
เออ
ไม่มึงเตะสวงบางกูแห้งเจ้าว่าซั่นเด้อ
เขาทางกูเลย
โอ้ยเข้าตัวเดียวเวิดนะ
ไอ้ยา
สองก็มีหาก็มีเนาะ
มันทีนี้ไปใส่เสียดิ
โอ้มันสิหนีไปใส่เสียวว่าซั่นเดียว
มันถึงไปอยู่นำกันบ่ดิ
เยอะ
มันเอาไปอยู่น้ำกันดิ
เนี่ยสวงบางขาดเบิดว่า สิได้หายเพิ่นอยู่มือ
เออบ่ยากดอกมันบ่อยู่นำกันก็สิจับใส่ให้มันอยู่นำกันละ
เออ225ดิ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่มาหัวยุ่มยุ่มมานี่เมื่อคืน
เด้
มาแล้ว
มัน
มาดีหรือมาบ่ดี
หัวมาอย่างเลยเด้
เออได้เลยว่าติ
โอ้ยพลาดพลาดพลาดจับบ่อยู่เว้ย
เออ
คุบบ่ทันดิ
งานละบอกให้มันแม่นๆไว้จะสิได้ต้นเงินต้นคำไว้เด้อ
เออ
เออ
เอารอบหลังว่ารอบหลังอยู่เรื่อยไว้ได้แล้วว่าให้มันขึ้นนี่
เออ
เทั้งหัวเลยเทั้งหัวกันหัวกำอยู่
ไล่คุบเอาไว้ทันที ลูกไล่คุบบ่ทันเขาอ่ะ
เอ้าอันนี้บ่มันเลขเจ้าฝันเหมือน
ไอ้
เลขที่หามีสอง
เรียกฝันเหรอ
ฝัน
เออ
นี่ผมฝันนี่หันน่ะ
เออฝันอัน
ฝันอะไรเหรอ
ฝันว่าเขาเอากล้วยมาให้น่ะล่ะ
เออเออเออ
กล้วยหาหวีน่ะ
เออ
เออ
บ่มไว้สองมือก็สูบเพิ่น หาสองมือบ่ล่ะ
จังบ่ดิ ว่าบอกคักว่าเนี่ยเนาะ
ตัวตี เขาว่าตีมันตีกล้วยกล้วยเป็นเก้า
เออ
เว้ยพวกนี้ก็ตีนเก่าเบิดแล้วเนาะ
เป็นเก้า บ้านนี้
มันก็เลยเอากล่องมาพา
หามันหาหวีบ้านนี้
เออ
เออ
หามันก็ถืออยู่แล้วมันบ่ล่ะ
เออ
บ้านนี้เอาไปบ่มสองมือก็สุกมันว่าน่ะ
เออ
โอ้
มันเข้าหาสองสองหาเขามาตีมันเก้า
เออ
952สิ
295 พุ่น
95 ปัดตัวเอาไปไหนอีกดิ
โอ้ยสองกับสองอยู่แล้วเก้ากับเก้าอยู่แล้ว หาก็หาอยู่แล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ยังไปเอากล่องมาใส่อยู่
ยังเอาเก้ามาใส่เอาหาสองใส่แล้วกันแล้ว
ก็มันไม่ดีเดี๋ยวพอกันเนาะ
โอ้เก้ามากจริงๆเดี๋ยวนี้เก้าหนีดิ
งวดที่เก้านี้ดิ
หนีมัดหนีพวกเขาที่เก้าไป
โอ้
บ่เขา
เพิ่นมาขึ้นเพิ่นมาได้ก็หัวเตินหัวเตินมาดิ
โอ้หัวเตือนหัวเตือนมาเห็นบ่เดี๋ยวว่าซั่นเห็นอยู่ คุบบ่อยู่คุบบ่อยู่
ก็ โอ้
คุบจังได๋คือบ่อยู่โอ้ยคุบแล้วมันก็ลุยไปทางข้างเลย
<laughs>
โอ้ยคักเลยจ้องเด้อกันเด้อ
ฟันหาซองแล้วก็แล้วจิ
โอ้ยเอาหาสองจังได๋ก็แล้วเพิ่นฝันแม่นอยู่ดิ
เออ
ฝันแม่นอยู่
แม่นสืบอยู่ดิ หาก็หาอยู่แล้วสองก็สองอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่า กล้วยมันจะไปใส่มันเอากล้วยมาใส่นี่แหละ
แม่น
เออเอากล้วยไม่ใช่เป็นเก่านี่แล้วฉันกล้วยบ่มานี่สิหาสองสองหาเต็มเป้านะ
ได้เอากล้วยมาบัง
พ่อมันเล็กเจนี่มันเล็กจะกล้วยนี่มันนี่จิ
โอ้ย
<laughs>
เพราะปกติแล้วซุ่มพุ่มซุ่มหยังปุ๊บเนี่ย เขาต้องเอามีแนวบัง
แม่นเลขพุ่ม
โอ้ยบางกับบังตาห้ามพูดหรอก ยายบอกคักเลยสอก
<laughs>
บังกับบังห้างคนแบบนี้
โอ้
โอ้ยห่างพูด
เอามาให้สองหน่วยเท่านั้นก็แล้วมันบ่
เอ้ยให้สองด้วยแล้วก็แล้ว
เออ
เออ หากล้วยมาหานี้เด้อ
เออ
กล้วยสองนี่ก็แล้วนะ
เออ
กล้วยสองมือจะเป็นหาหวีได้จิ
มันก็สิว่า 952คือก่อนบ่
เออ 952ก็ยังถืออยู่952
เออ
เออ
ยัง12ตัวอยู่
เออ อันนี้มันเอากล้องมาเสียบกลางเท่าไหร่ดิ
โอ้ย
เตะใส่มันได้อะไรดอก
952จิ
ไม่ยากดอกเตะใส่มันได้
บอก ไปใช้บ่วงหนูกลับขึ้นมาตัวไหนละย่ายว่า ไม่ร่างตัวไหนสองสองว่าสู้มันไข่อยู่นี่เนาะว่าซั่นแล้ว
เออ
คนถึงหลายเด้พ่อ22เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเลขอันนั้นเขาเจ้าเนาะเลขอัน
ตัวบน
เลข อิหยังก็รหัสบ้านเขาเจ้าบ่
เลขลำดับที่จังหวัดที่22
เออ
นั่นแหละจังว่าบอกอยู่เนี่ย
เออ
อืมจังบ่ติ
จังไหนเกาะ แห่งว่าผีมากว่ะสิ อันผู้ฝันเนี่ยตอนฝันน่ะนะ
ผีมาหา
เออ
ฉันนี่
เออ
โอ้ยเห็นผีอยู่นี่แล้วเนี่ย
ยุ่มๆมาเด้
เออเออเออ
เตาท่านเนี่ย
เออ ยืนโพโวอยู่สิ
ก็เลย ยืนอยู่มันก็สูงซ้ำท่านนี่ละ
อืม
เดี๋ยวมาขาวจันพานอยู่ผ้าขาวอันพอ
เออ
เอามันนี่หยังมันคือขาวแค่มันปูหึไผวะท่านก็เลยเอิ้นถาม
เออ
เลยว่าห้วยผู้ใดล่ะมันคนหรือมันผีวะท่านก็เลยวางที่ละ
อืม
ก็บ่ปาก ก็เลย แย่งไฟเบิ่งก็บ่มี
เออ
อืม
บัดนี้ก็ได้รับไฟ ก็บ่หนีหรอกว่าก็ยืนเบิ่งอยู่
เออ
รับไฟเพิ่นเห็น
เออ
ห้วยมันเอียงเอากูแล้วเด้อบาดนี้ว่าท่าน
เออ
มึงกูสิย่างไปเบิ่งกันนะมันเอียงแท้ๆว่าก็เลยย่าง
มันผีละคนดิ
ก็ย่างเข้ามาฮอดที่ล่ะผมย่างเข้ามา
โอ้
บ่มี
เออ
บาดผมถอยขึ้นมาเพิ่นเห็น
โอ้
ก็เลยว่าจังซี่บาดว่าฉะนั้นคนก็เว้าเด้อฉะนั้นผีแล้วมึงสิตายรอบสองบ่ได้เกิดเลยแค่สองอยู่ว่าซั่นแล้ว
ไอ้เหี้ย
เออ
มึงว่าไผอยู่ว่าซั่น
มึงจักสับเปลือบ่นี่ดิ
ก็เลยว่าก็บ่ออกปานนั้นหรอกมึงว่าผู้ใดอยู่กูจับมานี่หลายคนนี่ได้ตายแค่สองบ่ได้เกิดที่พวกนี้ว่าซั่น
กูเผาตีมเลยดิ
เออ
ก็เลยเว้าจังซี่ล่ะก็เลยย่างมาเบิ่งบ่มีกลับขึ้นมาก็บ่มีบาด
อืม
เออ
บัดนี้ก็เลยสิหนีไปนอน
อืม
เออ
ฝันฉันนี่บาด
เออก็ไปนอนน่ะฝันเลย
ฝัน พ่อสิเปียกนี่
เออ
ฝันมาเพิ่นนี่แหละย่างน้ำก้นไป
เออ
อืม
เอาไก่เสร็จแล้วลูกกล้วยหาหวีว่าซั่น
เออ
กล้วยหาหวี
เออ กอนี่
เออ
เอาเสร็จแล้วกล้วยหาหวีว่าซั่น
เออ
ห้วยเอามาหยังกล้วยดีไปโอ้ผมจักสองมือมันก็สู้กล้วยซั่นก็ได้กินกับข้าวว่าซั่น
โอ้ ไอ้ยา
เออ
กล้วยหาหวีบ่มสองมือก็สุก
เฮ้ยมันเข้าเป้าแล้วแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
เออ
มันก็เป็น52เลยตัวนั้น
เมื่อ52
เออ
มานี่ก็แล้วมันตีกล้วยนี่เป็นเก้าว่ะ
เออ
เออ
เอาเก้าเสียบสันนี่ว่ะ
เออ
อืม
295
เอ้ย
เออ
ถ้าบ่เอากล้วยใส่น่ะเนาะ
เรียบร้อย
เต็มเต็ม
จบเกมเลย
โอ้เต็มตีนนะเนี่ย
เออ
ไอ้ยา
บ่ต้องกลับเนี่ย
บ่ต้องกำยาก
หยากากซากเลยบัดนี้
หยากากซาก
เอ้ยแต่บัดนี้ยังถือบ้านอยู่อ่ะ
เออบัดนี้ก็ได้ว่าย้ายออกจะเลยบนนั่น252บ่ฝากแม่ที่งานเลย
คือบอกว่า952ดิ
มันบ่ตรงนี่
พอได้สามตัวเนี่ยดิ
มันบ่ตรงก็ได้ศูนย์เลย
โอ้ยมันก็มาแม่นพูดด้วยหั่นเอาบ่ได้เว้น
อืม เออ
โอ
เออ มั้นยังเอาเก้าเอากล้วยมาให้อยู่บ่ดิ
ยังเอากล้วยยืนมาให้อีกหั่นนะ
เออ
เขาให้ไปแล้วหาหวีน่ะ
เออ
เขาให้เลี้ยว 52เลยสิ
แม่นบ่ล่ะ เออหาน่ะเขาให้แล้ว
เออ
เออ
หาหวีแม่นบ่
แม่นแม่น
เออ
มันยังซ้ำดีว่าเปิดบ่มเด้อสองมือมันก็สุกเลยกินกับเขาเนี่ยกับเขามันก็เก้าอยู่แล้วเขา
โอ
เออเออ้
นะ มันมาซ้ำเก้านี่
โอ
เออ้
ก็เลยมั่นใจว่าเก้าต้องมา
ว่าเก้าต้องมากขึ้นฉันนี่ในใจผมน่ะ
อืม เออเออ ถ้าฟัน52ใส่เดี๋ยวโป๊ะเลย
เพราะมัน จะมันบ่ซ้ำว่ากินกับเขานี่ผมก็สิบ่เอาหรอก
เออ
เออ
มันแปลว่ากินกับเขา
เออ
เออ
บ่มจักสองมือก็สุกเลยกิน กับเขามันวางที่มันซ้ำไว้นะ
เออ
เออ
เขามันต้องเป็นเก้าอยู่แล้วนะบ่ล่ะ
เออเออเออ
เออ บ่ได้แท้มันเอาเก้ามาบัง
เออคักเด้อกูว่าท่าน
เออ
เออ
9 วัน295เนี่ยเว้ย
เออ เออ
เออ
มึงดู
เออ
แล้วก็ยังไม่ถือจะดอกประจานเหรียญเนาะ
เออเออบ่ได้ประเด็นก็ถืออยู่
เออจะว่าตัดไปเรียบร้อยคือว่าหั่นเหรอวะ
เออเออ
แมน
92ใช่แล้วกับแม่นบ่ล่ะ
52
เออ
92 52หมดโตเลย
ทีนี้ไปใส่หลอดดิ
เออ
เออไปใส่รอดมันยันมันมาเป้าเดียวดิผมอยู่
เออ
อืม นี่ก็
โอ้
เป็นที่มาของเราบางหัน
งานอยู่ เออที่มาของงวดบ่หัน
เอาให้พ่อ
เข้า 52เต็ม
ไอ้คุณยกให้เบิ่ง
อืม
มันมาคักไป
เอา นี่พี่น้องหลักฐานของเราต้องหันนี่
อืม
<coughs> ว่าต้อง
ตัดไว้ให้อยู่52
เออ
มี65มี95มี52มี29 อ้าวตัดให้เบิดอยู่เลยล่ะเข้า52
อืม แม่น เขา52ตรงๆจัดเอา
เออ เต็มเลย
เนี่ยจัดเอาจาก2ก็หา2หา
ตัดเอาจากหันเจ้า83นี่เพิ่นนั่นเน้นลงล่าง
หาก็สั โอ้
83นี่
พูดอันนี้ก็ไปธกสผมกันเอาไปธนาคารหนึ่ง
นี่ 83เนี่ย
เออ บอก95เนี่ย
95น่ะ
อืม
โอ้โห ได้เบิด
ไปธนาคาร
ไปธนาคารแล้วโอ
แมน ไปธนาคารเดี๋ยวจะ10
้
โมง 2เมื่อวานนี่
โอ้ได้เบิดได้เบิดสนะเอาผู้ใดมักไหนก็จัดไปแล้วแต่ผู้ใดสิขึ้นธนาคารผู้ใดสิข้ามห้วยข้ามโขง
โอ้ เออ มื้อนี้
เอออันนี้คืองวดที่ผ่านมา
แมนมาเมื่อคืนมาไหนกับหัววานจังหวัดเจนมาดิ
เออ หัวเปลี่ยนหัวเป็นมาห่วยก็ว่าด้วยเลยล่ะ
เออ
หัวว่าหยังก็
เออ
เรียกว่าถึง
เออ
โอ้พลาดพลาดพลาด
เออ
เออ
เธอก็ยังมาพลาดที่หรอกล่ะ
เออ
เออ
แก้มันแก้มันเลย
คุกบ่ทันดิ
โอ้
เออคุบว่าท่าน
เออ
คุบหยังว่าท่านคุบเลยแล้วเขาเอาไปเบิดเว้ย
โอ้
โอ้แล้วอะไรเอาคุก
แม่แล้วตื่นสวยก็รู้ว่าท่านว่า
ไปบ่ทันเขาอ่ะ
เออ
โว้คนที่แจ้งมาบอกเนาะ
เออ
เออ
จมยมจมยมมาดันมาแต่ผุ่น ปูน่ะ
โอ้เออ
เออ
ตีห้ากลัวๆแม่มามันขึ้น
ไอ้ยา
มือเดียวออก
เออ
เออ
มาย่ำ95ตัวเดียว
อ
โอื
ม้
ยังมาย้ำให้อยู่
ให้สามตัวบุนี้
เออ
795พุ่นเพิ่นให้
เออ
โอ้โอ้ยห่างกันมันฟ้าเขาบินมานี่
เออ
โอ้
บัดนี้เลขล่าง83พุ่นเพิ่นให้นะ
โอ
โอ้เรียนลงทงเลย
้
โอ้ยไปบ่รอดเลยล่ะ
เออ
ยาม ทำไมยามคายามเนี่ยอะไรอ่ะ
เออ
โอ
เอ้อบัดสุด้ท้ายมาแปลเลย
โอ ย แปลยังไงเลยมาถือความฝันพี่เรียก
โอ้
มา
นั่น
เออ
ถือชุดอันชุดฝันอันเข้ากล้วยมาให้
ชุด ชุดบ่มกล้วย
ชุด ผีผ้าขาวไปหาไปอย่าง
เออ
ที่ป่าดิจิ
ผีอยู่นี่เลย
สูงสันไหนกว่า
สูงซ้ำซากนี่
ปัด
ปัจจุบัน
ธาตุตัวน้อยนี่
เออสูงปานนั้นเดียวขาด
ที่แรกเห็นซ้ำนี่เนี่ย
เออ
สูงเกินสูงขึ้นสูงขึ้นจะซ้ำซากนี่อยู่เลยเนี่ย้
โอ
8 เมตรมันได้พอ
เออ
ว่าสไลด์จ้างเลยใหญ่ซากตัวน้อยนี่
เออ
โธ่
คันพวกคันแม่น
ตอนเป็นคนกับ8 ศอกหมดเลย
เออพวกเข้านั่นก็ว่าผีเปรตนั่นละ
เออ
โอ้เสียเลย
ผีเปรตจ้อยๆสูงๆบ่พอ
สูงสูงจะว่าเปลี่ยนมันให้เอาหัวลง
โอ้เปรตนี่ต้องหัวลงติ
อ๋อ
เออเอาขาหอยหัวลง
โอ
เออ
ให้ผมจะสะเพิ่น
้
เออ
ซุ่มเปรตนี่
เราเพิ่นเปลี่ยนนี่เอาหัวลงนี่หมาเฮาอะไรเนี่ย
นี่
เป็นอย่างพอ
บ่เฮาเลย
อืม
หมาเห็นนี่หมาสิถอยหนีเลย
โอ
อืมอืม้
เปลี่ยนนี่เพราะว่าหมาเป็นแล้วจะมาเฮา หมาบ่เห็นหน้า
โอ
อื
เพ้ราะว่าผมปกหน้าหมา
ม
เออ
บ่เห็นหน้าหมาสิบ่เฮา
โอ้
ผีหมาเฮาเนี่ยหมาเห็นหน้าดิหั่นเห็นหน้าจังเฮา
โอ้
อ๋อ
สิผี
อืมซุ่มผีดิ
อ๋อ
แต่ซุ่มผีนี่หมานี่เห็นหน้าจังเฮา
ก็สุดเลยครับผม
อืมวันนี้ก็
นี่
ต้องวัดเป็นไหนพอต้องวัด
อย่าเฝ้า
พอต่อดี
มาซ่อนก่อน
ถอดกันก่อนดี
สิปล่อยหาดอกหมื่น
ได้แค่แน่นอนมาแล้วพอดีนะ
โอ้ยไหล
ทีนี้ไปใส่สิ
โอ้ยมาเข้าเป้าคักยังวะ
โอ้ มึงเขาคักเขาแน่วันนี้เหรอเจ๊
ยายว่า 252ว่าท่านโอ้ย แต่มันความฝันนี่สิเนาะว่าท่านเนาะ มันบ่เอากล้วยอัดทั้งสองเทียนก็สิได้อยู่นะ
อ่ะพี่น้อง FC มาตามชุดต่องวดของพ่อศูนย์ตัว คือให้คักให้แน่เถอะบ่ย่างไปสิพาย่างไปเบิ่งถาดพี่น้อง ย่างไปเบิ่งถาดเพิ่นว่าผีเปรตสูงสัมถาดหรือว่าเราว่า มาบอกเอากล้วยหาหวีไปบ่มสองมือก็ได้กินว่าซั่นแล้วว่า บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องบ่แม่นถาดน้อยๆเด้อพุ่น พุ่น ถาดนี่บักสูงเลยล่ะ โอ้ ผีประสาทพี่น้อง ทางหลังเราเป็นผีประสาทได้นี่ ว่าบางหันหรือจังเป็นจังพี่น้องถือเบิดบาทหาสองกันเถอะ เสียดายผู้ใดไปเสียเก้าหาสองผู้ใดตาเหรียญกับโชคเดมันมาเสร็จแล้วว่าถือเบิดบาท กล้วยหาวี สูงสำถัดแต่ว่าสันละวะพี่น้อง สูงสำถัดมาบอกเลขเล่าว่าสันละวะ งวดประหัน แล้วก็มามันขึ้นนี่ก็มาแล้วว่าสัน พี่น้องห้ามพลาดห้ามกระพริบตาเดี๋ยวสิพาเอาชุดตองวดกับพอศูนย์สับเปลือพี่น้อง มาฟังชุดตองวดก็เป็นชุดตองวดเพิ่นได้ตัวใดมา ข้างหลังเป็นผีประสาทเด้อพี่น้อง ข้างหลังเป็นผีประสาท มันย่างออกมาจากนี่แล้วว่าสันใส่ชุดขาวย่างออกมา ว่าธรรมดา พี่เป็ดดิ เป็ดนี่มันที่สูงขึ้นสูงขึ้นดิ
จนสุดขาหุ่น
หัวย้อนลง
หัวย้อนลงตัวนี้
เอาไงว่าเป็ดนี่บ่ยังยกยงย่อย
คือขี้ข้าดาบตัว
โอ้ งานคือขี่ข้าดาดพี่น้องเสร็จแล้วว่า <laughs> เราบอกขัดไปเลย ฮะมาหอดแล้วพี่น้องทีมงาน เดี๋ยวมาไกลครับ พูด
ทางมาจากสกลนคร
เติมท่ามาจากสกลนครได้ทีมงานพี่น้อง
ด่วนมาเลย
ตีดวนมาเลยว่าฉันมันนำหาสอง
52เป็นเหตุ
มาตามชุดตองวัด ได้ตองวัดแล้วสันแล้วว่า
52เป็นเหตุ
สังเกตได้
เรียกว่ามาจะคิดพ่อฝันอยู่เลย
เออ
มันทีนี้ไปใช้เสียเจ๊
โอ้ยแม่นครับ
กล้วยหาหวีนี่เจ๊
กล้วยหาหวีไปบ่มสองมือก็สุกเนาะ
เอา
ครับของตั้งหากไว้
คิดไม่จังเลยนะพ่อ
โอ้ยไปช่างนี่ว่าหั่นเนี่ย
ตัดหัวแบบนี้
จังบอเจ๊ อ่ะสวัสดีคุณพ่อ ศูนย์สัปเหร่อพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าเป็นทางการครับพี่น้อง FC ทุกท่าน โอ้หายใจไปทั่วท้องพี่น้องเราได้เรื่องเปลี่ยนเรื่องผีเรื่องสร้างสางเขาว่าเนี่ย แล้วช่วยพ่อคักพ่อเนี่ยจ้ะ เอากล้วยมาให้ เจ๊
กล้วยหาบียังวะ เอากล้วยมาให้ความฝันมือนั่น
เออ
ผีตัวนี้เราไปบอกไปฝันบอกก็บอกแม่นพูดด้วย
ผี
ไปฮอดเฮียน
ขาวจูนคุณมาตี
ขาวจริง
ย่างไปใส่เกาะงวดที่ผ่านมาเนาะพอเนาะ
ย่าง
พอย่างไปใส่เกาะเขาไปเห็นผีเป็ด
โอ้ย่างก็มาเต่านี้ เดี๋ยวเข้าไปก็ได้เห็น ก็เลยว่าเอาเอียงขาวๆเมื่อผู้ใดเอาหยังไปเน็บไว้หันไว้ท่านว่าแม่นคนเอาผ้าไปไว้
เออ
มา ตอนย่ำมือเลี้ยงค่ำๆนะผมก็ย่างไปหัน
เออ
มาบ่แม่นบ่มีผู้เอาไปไว้กูย่างค่ำๆมากูคือเห็นบ่เห็นเลย ก็เลยขอสงสัยเจ้าของบัด ไฟกูก็มีกูย่างเบิ่งกันหน้าว่าหั่น ทีแรกก็เห็นก็ต่ำๆแล้วก็สิซ้ำนี่ละบัดนี้สูงขึ้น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 สูงซ้ำท่านนี่ก็หยุดซั่น
เออ
จอยๆนุ่งผ้าขาว ว่าแปลกเลยแล้วกูนี่เอากู
จอยนุ่งผ้าขาว
นุ่งชุดขาวเบิด ก็เลยว่าแปลกแล้วกูนี่งวดนี้มันเจอกูแล้วว่าซั่นแล้ว
ของแท้แล้ว
ก็เลย ย่าง
ก็เลยเจอของแท้
ก็เลยย่างไฟหุ่งๆเนาะ
อ่า
ย่างใจบ่มี บ่มีรับไฟไว้เดี๋ยวไปเห็นบัด อ๋อมันนี่ยังหั่นนี่ว่ามันผีคือคนว่าซั่นก็ว่าจังซี่แหละ เบิ่งกูสิย่างไปเบิ่งก็น่าว่าซั่น ก็เลยย่างไป บ่มีบัด บัดกลับขึ้นมาเดี๋ยวไปเห็น
เออ
เอามันสิตายรอบสองนี่เป็นแบบนี้ว่าซั่น มึงอย่าเลยว่าซั่นกับกูว่ากูบ่ย่านนี่ผีกูย่านแต่คนเท่านี้ว่าซั่น นี่ล่ะซุ่มสิตายเนี่ยรอบสองบ่ได้เกิดว่าซั่น
เออ
ว่าเลยเดี๋ยวไปบ่มีบัด
พี่น้องหาสองเป็นเหตุเนาะ
ว่าเร็วๆเนี่ยไปบ่เห็น
บ่เห็นบัด
ไอ้หยา
บัดนี้พอดีผมไปเบิ่งเตาถ่านผมขึ้นมานอนในความฝันผมดิ
เออ
ไปนอนเสียบไปฝันบัด
โอ้
กะเพิ่นนี่แหละ
เออ
เจ้าเนี่ย
ถือกล้วยเข้าไปที่บ้าน
โอ้นั่งไปเลย
เก่าบ่พ่อ
ผู้เก่านั่นละผีตัวนี้ล่ะถือกล้วยเข้าไปเอากล้วยไว้หั่นหาหวีว่าหั่น
เออ
เอาว่าหยังกล้วยดิบว่าท่านวางที่ผมนั่นในความฝันผมนี่ เอามาหยังโอ้ยบ่มสองมือกระสุกเลยกินกับเขาไว้กันนี่บักเก้าบักเก้าบักกินเขานี่แล้วมันมายั่งอยู่เนี่ย
มันมาบังอ่ะ
เออ
เออบักมันมาบังนี่บักเก้านี่ละดิ
บักเก้าเนี่ยบัดนี้ก็เอาสองมือกระสุกเลยกินกับเขานี่ว่าหากหยังเลยกินกับเขา
เออ
เป็นหยังมันบ่อยู่ได้โยนตัวเก้านี่มันบ่อยู่อยู่ได้ให้ผม บัดนี้ผมก็ได้ตีว่า9 295ต้องมี
เออ
ในใจผมนี่ต้องมี
เออ
หรืออาจที่สองมายุดหาก็ได้
เออ
ในใจผมคิดดิ้น
เออ
พวกท่านมาเอาไปแล้วนะ
เออ
เลยไปคิดดิ้น
เออ
952 2ต้องยับใส่หา
เอานี่หลักฐาน
เอาหลักฐานพี่น้อง
เออเก้าต้องยับใส่หา
ครับผม
สองเนี่ย
เออ
เอาหน่อย
นี่งวดผ่านมาเลยครับด้วย
เนี่ย ผมตีไว้ล่ะ
เด็กเอาหน่อยอยู่
ออกมาเนี่ยถามยายว่าออกตัวไรเสา252โอ้ยหากินเลยว่า
ได้สามตัวตัวนี้
โอ้เขาเป้าเตะบ่กูผีเตะกูใช่ว่าซั่นเลยสปานนั่นก็บ่
วันนี้มาขึ้นมาตี
กลางคืนก็ว่า คนถามได้ตัวไรโอ้ยชื่อเรา92
ไอ้ยา
ไปบอกเขา
เออ
92เลยกับ52ชื่อแล้ว
ไอ้ยา
ปากเฉพาะปากผมนี่
ไปรอบอกคนน่ะ
เออก็เลยบอกย่าย่าชื่อ5225ให้ข่อยจะคิดตัวเร็วๆ
ไอ้ยา
สั่งข่อยชื่ออะไรข่อยชื่อบาทที่ซื้อไปซื้อ72ย่าซื้อแล้วบ่ซื้อแล้วฉันจะซื้อตัวไรเรียกออกเดี๋ยวนี้บ่ได้ถามก็นี้แต่ว่าท่านออก จะซื้อตัวไรให้ข่อยซื้อ72บ่ข่อยมาถือคักแถวบ้านนี้มัน
คุยกันตัวหนึ่ง
โอ้
โอ้เรื่องหาสองไปสี่72
เอ้ยบอกซื้อผมบอกยายอยู่เฮียนยายซื้อเลยเด้อ52ซื้อให้ข่อยจะ10ตัวเด้อ
เออ
เออข่อยสิซื้อดอกบัตรเขามาขายไปซื้อ72ให้ผม
โอ้
ตั้ง10ตัว
เออ
โอ้ปเอาขี่น้ำหมาเด้อว่าซั่นก็บ่ปากเราว่าทางนี้แมวเถอะว่าซั่นน่ะ
วันนี้ต้องวัดมาจะไหนก็มาขึ้น
โอ้ยเรามาหัวยุ่มๆมาล่ะ
นี่
สู่กากามาเพิ่นว่าเรียกเพิ่นถึงอยู่
เออ
โอ้
หัวยุ่มๆมา
ผู้ไหนผู้เขานี่บ่
บ่ปูอันปูอยู่อันโกนพ่อหัวมาตายอย่างว่าซั่น
เพิ่นมาหาเมื่อคืนนี่
มาเมื่อคืนนี่หัวเมื่อคืนนี่ขอโทษขอโทษขอโทษเลยแก้ไม่แก้ไม่ว่าซั่น
โอ้ยังมีแก่
แสดงว่าได้งวดต้องงวดเลยดิ
เออ
แก้ตัวไหนแล้วซั่นมีอยู่แล้วแม่มาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่
ตัว
นี่ไหนนี่ไหน อืม
ต้องหมดแล้ว
มาแล้วติ
มาแล้ว
อืม
มาแล้วมาแล้วครับ FC ครับผม
อืม
โทรศัพท์กับมาเพราะโทรศัพท์
เป็นจังได๋ล่ะพ่อโทรศัพท์ก็มาติเดี๋ยวนี้
โทรศัพท์ก็มาเพราะโทรศัพท์
อ้าวโทรศัพท์ก็ได้
เป็นจังไดเป็นจังไดครับ
เล่ามาแล้วเล่าให้แล้วคือ 784
อ่ะ อืม
784 เมื่อวันที่16ธันวาเนี่ย784
784
นี่เอาไปล่องไว้สักก่อน
อืม
เดี๋ยวหากระดาษ
784ครับ FC ครับผม
อืม
อ๋อ
อืม
ได้ยินชัดเจนบ่ครับ
สุดตองวดแม่นบ่พอ
ชุดตองวด16นี่ละ
อืม
แล้วมาเมื่อคืนนี้แล้วมาให้ไว้
อ่า
784วันที่พ่อ
784
มาแล้วมาแล้วครับ FC ครับผม
สามตัวเม็ดเดียวพี่น้องเด้อ เนาะ784พ่อสัปเหร่อครับผม ปวดพี่น้องเลย
บางที่หาพ่อเพิ่นผู้เธอนี่อีก
เออ
แต่เบิ่งก่อน
ให้
อ่า
ไปบอกเรื่องเพื่อนผู้เธอนี่
อืม
หลอกก็ได้แท้อยากบอกเลข
อยากบอก
โอ้มายืนอยู่หันอยากบอกเลข
เอา
ที่แม่นตัว
4พี่น้องเด้อสำหรับพ่อศูนย์จุดต่องวด16
ครับ
ธันวา เนาะ โอ้ตัวเดียวเม็ดเดียวแค่ โอ้ฝากโทษฝากโทษ
ต่องวด
โอ้อ่ะ
ชุดต่องวด ของพ่อศูนย์ที่ครับผม
อืม
เนี่ยก็ว่า
16
784
784
ท่านว่าเนาะ
หางเดียวขอรอเลยสิ784เลย
อืม อ่า
พ่อศูนย์
อืม เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตัดเอาเนาะ
อ่า
784
ฮะ
เพราะว่าเพิ่งต่องวดเพราะในตัดให้
บอกว่าดีบ่ อืม
ให้เอาไว้ก่อน ชุดต่องวด ปล่อยแล้ว
ตองมาเดี๋ยวทันที
ให้ทันทีเลย
หัวเติมมาผ่อน
อืม
ยิ้มปุยปุยมากแล้วบัดนี้
หัวถือให้พร้อมเลย
ฮะ
ถือให้แล้ว
โอ้ถือค่ายได้
สมัยให้จะหนีเดีย
อืม
อ่ะให้แล้วน้องไปเบิ่ง
เอา
อืม
ชุดต่อเมื่อวันที่16ธันวาคม2568พี่น้อง FC ทุกท่านชุดเดียวหางเดียว
สาม
ตัดเหล็กน้ำเลยถ้าพี่น้องได้เพราะว่าแบบแนวทางของพ่อศูนย์ครับ หาโชคหามานับกันกันแล้วว่า ซึ่งหวดประหันหาสองแสนเป็นแสน บอกเนี่ยสี่หาสองคักคัก เนี่ยผมสี่72
โอ้ยมันได้คักหลายบ่
พอมาถามกันสิเหล็กอะไรอย่างนี้นะ82ตัดออกไป784มันมาบอกมันมาบอกว่าไงกัน
784
784สำหรับ ตัดออกก็จะเป็น
พี่น้องเนาะ
78
ผม
48 74
อ๋อ มาแล้วก็
จุดต่องวดของพ่อศูนย์นะครับเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็52เขาเต็มเต็ม295 592ก่อน295
952ตัวเนาะ
952เขาเต็มเต็มเลย52
52แล้วน่ะ
ครับ FC ครับผม
จังบอแล้วบอกเมียห้องบอกเมียบักคักเนาะ
โศกมันมันดำๆด้วยตองวดนะครับเด้อ
ชุดตองวดครับพี่น้อง FC ครับ ฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคหาหมาน้ำกันครับพี่น้อง FC อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง FC กำลังใจให้ท่านทีมงาน รูปแบบแนวทางชุดต่องวดของพ่อศูนย์สัปเหร่อ ครับพี่น้อง FC ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับหางเดียวขอรอพี่น้อง ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลตัดเอาพี่น้องตัดเอา เพราะว่าแนวทางของเพิ่น กำลังกลับมาเดิน นี่พี่น้อง รูปแบบแนวทาง หาโชคหาหมานับกันครับพี่น้อง FC เนาะ รูปแบบแนวทาง 16 ธันวาคม 2568 ครับพี่น้อง FC ตัวเดียวหางเดียว รูปแบบแนวทาง 784 ตัดเอาก็จะเป็น 78 84 74แล้วก็ นี่แหละครับพี่น้อง FC มานำด้วยครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง FC เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แอดเอ็นขออนุญาตลาลง สวัสดีครับพี่น้องครับ